คลิปนี้ 15 นาทีเดินออกกำลังกายลดไขมันกันแบบทุกส่วนกันนะคะ ก่อนจะเริ่ม warm up กันสักนิดนึงค่ะ มาสะบัดมือเบาๆนะคะ หมุนข้อเท้าไปด้วยเลย 1 2 3 4 และ 5 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนไหล่ค่ะไปข้างหน้า 1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 เอวหน่อยค่ะ 3 วง 1 2 และ 3 ฝั่งนี้นะคะไป 1 2 และ 3 คอนิดนึง 1 2 3 ฝั่งนี้ 1 2 และ 3 มาเปิดขาและสะโพกค่ะนิดเดียว มาเริ่มจากเดินกันก่อนเลยนะคะก้าวหนึ่งก้าวขาไปข้างหน้าข้างหนึ่งแล้วอีกขาข้างหนึ่งก้าวไปข้างหลัง ค่อยๆทำนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยฝึกสมองไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะสลับนะสลับก็ อันนี้เป็นข้างนี้ก่อนนะคะข้างหนึ่งไปข้างหน้าอีกข้างหนึ่งก้าวไปข้างหลังนะคะสมมุติเราก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าเราก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลัง แล้วเดี๋ยวเนี่ยถ้าต่อไปท่าที่2เราก็จะก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าแล้วก็ก้าวเท้าขวาไปข้างหลังค่ะ <laughs> ออกกำลังกายไปด้วยฝึกสมองไปด้วยนะคะ มาที่นี้เมื่อกี้เราก้าวข้างนี้แล้วเนาะทีนี้เราก้าวข้างนี้ไปข้างหน้าบ้างใช่ แบบนี้ ก้าวหน้าก้าวหลังก้าวหน้าก้าวหลังแบบนี้นะคะ ป้ายก้าวหน้าก้าวหลังก้าวหน้าก้าวหลังใช่แล้ว <laughs> เป็นไงคะหายงงหรือยัง <laughs> ค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำนะ ไปค่ะ ก็วันไหนมีเวลาน้อยคลิปนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ15 นาทีกลางๆนะคะบวกๆนิดนึงนะเพราะว่าก็จะมียืดกล้ามเนื้อด้วยนะคะปิดท้ายคลิปเนาะ เก่งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะเดินด้วยเก่งหน้าท้องด้วยนะ ออกกำลังกายกับกิ๊กไม่มีท่ากระโดดอยู่แล้วนะคะสบายๆค่ะ น้องๆน้ำหนักเยอะทำได้เนอะพี่ๆสูงวัยค่อยๆทำนะคะ ว้าว พักหน่อยนะคะต่อไป step back ค่ะก้าวไปข้างหลังแค่นี้เลยแขนเราจะไม่เหงาแขนเรากางออกอย่างนี้ด้วย ใช่จะได้กระชับแขนไหล่หลังด้วยนะคะ เตรียมตัวค่ะ เดินแบบก้าวไปข้างหลังนะคะออก step ไปด้านหลังพร้อมทั้งค่ะปาดแขนมาด้านข้างแบบนี้ด้วย ได้กระชับปีกหลังดีมากเลยนะคะท่านี้ มาเก่งหน้าท้องให้กิ๊กด้วยนะคะ เยี่ยมเลยยิ้มหน่อย <laughs> น่ารักมากค่ะไปค่ะ บาย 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 ไป ปึ๊บ ปึ๊บก้าวไปค่ะ เยี่ยมมากไป ไป มาค่ะต่อไปนะคะ ปัดคิกนะนี่ อันนี้พับขาเตะไปข้างหลังเลยใช่แล้วใช่แล้ว อันนี้เลย บริหารช่วงล่างแขนนิ่งๆค่ะ แขนเราทำท่าแบบนี้ไว้ก็ได้นะคะทำท่าเหมือนจะวิ่งอย่างเงี้ยเนาะเหมือนจะเดินเนาะ แบบนี้แล้วก็พับขาเตะไปข้างหลังนะคะ เมื่อวันก่อนกิ๊กไปบริจาคเลือดมา รอบครั้งนี้ก็64นะคะก็พี่พยาบาลบอกว่าความเข้มเลือดดีเลย <laughs> ให้รักษาระดับเอาไว้นะคะ คือที่ชมกิ๊กไม่ใช่อะไรเพราะว่า มีพี่ผู้หญิงก่อนหน้ากิ๊ก2คนนะคือความเข้มเลือดไม่ผ่านนะคะยังไงคือผู้หญิงเราเนี่ยก็ต้องเติมโปรตีนเนาะ เราก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเลือดจางนะคะ เราเป็นประจำเดือนด้วยอะเนาะ ยังไงใครที่อยากไปบริจาคเลือดก็เตรียมร่างกายให้พร้อมทานไข่ทานอะไรได้เลยเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะรักษาสุขภาพจะได้บริจาคเลือดกันนะ มาต่อไปแบบนี้ เปิดแบบนี้ค่ะ arm open นะคะ พร้อมทั้งก้าวขาย่ำด้วยค่ะก็เลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะคะพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะลองไปบริจาคเลือดกันดูนะดีมากๆเลยนะคะการที่เรามีสุขภาพดีในสิ่งนี้ก็สามารถส่งต่อไปยังผู้อื่นได้ด้วยนะ วิธีการเตรียมร่างกายก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะก่อนวันที่จะไปเนาะ8 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ทานอาหารที่ไขมันไม่สูงนะคะพยายามไม่ทานทอดไม่ทานอะไรเนาะทานต้มๆก่อน นะคะ ต่อไปนี้ลิฟต์ค่ะยกเข่าขึ้นมาแค่นี้ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เอามือแตะเข่าเบาๆแค่นี้เลยค่ะ ใช่ แค่นี้เลย เตรียมตัว อย่างที่บอกการเตรียมตัวก่อนไปบริจาคเลือดนะคะง่ายๆเลยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ดื่มน้ำดื่มอะไรด้วยเนาะ ก่อนบริจาคนะคะ ทานอาหารก่อนสมมติเราไปบริจาคช่วงบ่ายก็ทานอาหารให้ได้2มื้อเลยนะคะแล้วก็เลี่ยงอาหารทอดอาหารมันก่อนข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรเงี้ยพักก่อนแต่หลังบริจาคทานได้นะแต่ว่าก่อนที่จะบริจาคต้องงดก่อนนะคะอาหารที่มีไขมันสูงเนาะ อาจจะทานเป็นแบบ เป็นต้มเลือดหมูเป็นข้าวต้มเป็นโจ๊กเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ โอเค ต่อไป overhead knee lift นะคะ เมื่อกี้เรา knee lift ไปแล้วเรา knee lift อีกอันนี้เรา overhead แขนขึ้นไปด้วย เอาแขนขึ้นไปด้วย ใช่ บริหารแขนไปด้วยนะคะ เตรียมตัว ไปเลย ก้าวสลับเลยนะคะ ซ้ายขวาซ้ายเลยค่ะ ไปค่ะ ไป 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 ไปค่ะ แล้วก็ถ้าบริจาคเลือดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีเป็นตัวยาที่เสริมธาตุเหล็กมาเนาะ ทานต่อเนื่องให้หมดเลยนะคะ เลือดก็จะได้ความเข้มข้นอยู่ที่ระดับปกติด้วยเนาะ ทานไข่ ทานผักใบเขียว ทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์นี่แหละค่ะ เสริมธาตุเหล็กในร่างกายนะคะ ความเข้มเลือดจะได้อยู่ในระดับที่โอเคและบริจาคได้เนาะ มาค่ะ ต่อไปเดินค่ะ เดินเฉยๆเลย <laughs> เดินไปคุยไปเลยนะคะ ปึ๊บ เป็นไง เหนื่อยไหม <laughs> ไป เดินค่ะ เดินไปคุยไปนะคะ กิ๊กก็ดีใจค่ะ แต่ละครั้งที่ได้ไปบริจาคเลือดคือกิ๊กก็บริจาค3เดือนครั้งเนอะ อย่างรอบที่ผ่านมา มีเลทนิดนึงเลทมาแบบ10กว่าวันบางทีเพิ่งดูบัตรว่าอ้าวครบกำหนดแล้ว <laughs> ก็เลยไป ให้พี่แม็กพาไปนะคะ ดีใจที่ไปแต่ละครั้งเนี่ย คนน่ะ ก็ไปอย่างต่อเนื่องตลอดคือกิ๊กไปบริจาคที่เขาจะมีศูนย์ตามห้างด้วยกิ๊กไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกไม่ต้องไปที่สภากาชาดที่เดียวค่ะ ตามเดอะมอลล์ สาขาต่างๆนะก็มีศูนย์รับด้วยของสภากาชาดค่ะ นะคะ ต่อไป step out นะคะ แบบนี้ จำการแขนด้วยแบบนี้ค่ะ จะได้กระชับแขนด้วยนะคะ เตรียมตัว แต่สำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากบริจาคเลือดเนี่ยอุ้ยพี่ต้องมาถึงกรุงเทพเลยหรือเปล่าเมื่อกี้บริจาคที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดได้นะคะ ยังไงลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดู ไป แต่ละปีเนี่ยเลือดขาดคลังตลอดนะคะ ก็ กิ๊กก็พยายามบริจาคเนี่ยให้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ3เดือนครั้ง พยายามดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย เพื่อที่จะได้บริจาคเลือดได้นะคะ เก่งหน้าท้องไว้ค่ะ มาค่ะ ต่อไป front kick นะคะนี่เตะไป เตะไปค่ะ ใช่ แล้วก็ทำท่าแบบนักวิ่งหน่อย ใช่ แล้วก็เตะไปข้างหน้านะคะ เตรียมตัว ไปค่ะ ท่านี้นอกจากลด ไขมันแล้วเนี่ยได้ยังมีด้วยหน้าท้องล่างด้วยนะคะ บางคนอาจจะยังแบบไม่เคยบริจาคเลย กลัวเข็มค่ะพี่กิ๊กหนูยังทำใจไม่ได้ ง่ายๆเลยลูก ตอนที่พี่พยาบาลเขาจะเจาะไม่ต้องมอง <laughs> แล้วก็เจ็บไม่มากเจ็บแป๊บเดียวนะคะ เจ็บแป๊บเดียวค่ะก็หาย ฝากไว้เนอะแต่ก็หลายๆคนน่ารักนะคะ อยากไปแต่ว่าอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยทำให้บริจาคไม่ได้แต่ก็อยากไปก็ไม่เป็นไรนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ ค่ะมีความตั้งใจพี่ก็ดีใจแล้วนะคะ มาต่อไป heel tap เอาส้นปักพื้นค่ะ ใช่ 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 บาย จุ๊บ ส้นปักพื้นเลยง่ายๆนะคะวันนี้สบายๆ15นาทีแต่ตอนนี้เหงื่อออกจากกระแลแล้วนะคะ <laughs> เหงื่อดีเลย ออกไปคุยไปนะคะ วันนี้คุยเยอะเรื่องบริจาคเลือดมาเนาะ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเนี่ยค่ะที่กิ๊กเพิ่งไปมา ไป ไปค่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ไปค่ะ เก่งหน้าท้องไว้ ปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยมมากต่อไปนะคะ มา ก้าวไปแบบนี้2 ครั้ง1 2ไป1 2แล้วก็ยกแบบนี้ side crunch ขึ้นมาค่ะ 9 2แล้วยกไปยกขา1 2แล้วก็ side crunch ข้างนี้1 2ข้างนี้ใช่2ไป1 2 crunch 1 2 crunch ได้เดินด้วยนะคะแล้วก็ได้บริหารเอวข้างด้วยเอาให้คุ้มเลย ออกกับกิ๊กทั้งที บอกไปหลายๆคลิปเลยนะคะ ออกทั้งทีเอาให้คุ้มนะ อุตส่าห์แบ่งเวลามาออกกำลังกายแล้วเนี่ย เอาให้คุ้มเลยน่ารักมากนะคะ ไป1 2ยก1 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 2ยกพักเลยต่อไปนะคะนี่ที่ elbow ค่ะตั้งศอกแบบนี้ ยกเข่าขึ้นมา ไม่ต้องชนกันไปก็ได้ค่ะแค่ยกขึ้นมาเฉยๆนะ เตรียมตัวตั้งการ์ดเลย <laughs> ไปค่ะแล้วยกเข่าค่ะ ท่านี้ได้ก้าวเดินและแน่นอนว่าได้บริหารหน้าท้องในแบบท่ายืนด้วยนะคะ ง่ายๆเลย ไป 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 ก็ถ้าเกิดว่าช่วงไหนอยากไปแบบว่างพอดีเลย เห็นพี่กิ๊กไปบริจาคอยากไปบ้าง ช่วงนั้นว่าง ไปได้เลยนะคะ อย่างที่บอกเนาะจะสภากาชาดก็ได้ โรงพยาบาลประจำจังหวัด หรือว่าถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ห้างเดอะมอลล์นะคะ ลองดูว่ามีสาขาไหนบ้างเนาะใกล้บ้านเราเนาะ ไป ไป ไปยกขึ้นมานิดเดียว เยี่ยมค่ะ ต่อไป เรา butt kick เนาะเรา butt kick ไปแล้วทีนี้ butt kick อีกแต่ทีนี้เนี่ยเราดึงแขนแบบนี้ด้วยค่ะ บริหารหลังด้วยนะคะ วู้ <laughs> เตรียมตัว ไปค่ะดึงมา เยี่ยมมาก ดึงไป เยี่ยมเลย <laughs> เก่งมากค่ะ ไป ดึง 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 เยี่ยม เก่งหน้าท้องไว้ ยิ้มมา <laughs> คลิปนี้เนี่ยใครเพิ่งเริ่มออกกำลังกายก็สบายๆนะ ไม่ยากนะคะ15 นาทีด้วยค่ะ ความยาวไม่มากเลย ไป ไป นิดเดียว เย้ <laughs> อีกท่าหนึ่งเดี๋ยวก็ครบแล้วนะคะ ไปแบบนี้ค่ะ ใช่ ก้าวขาออกมาพร้อมทั้งยกแขนขึ้นไปได้ทุกส่วนเลย เตรียมตัว สลับซ้ายขวาเลยค่ะ ใช่แล้ว สลับซ้ายขวาเลย เป็นยังไงคะ เหนื่อยไหม <laughs> สู้ๆนะคะท่านี้จบเดี๋ยวก็ได้ยืดกล้ามเนื้อกันแล้วค่ะ ออกกำลังกายจบแล้วเป็นยังไงก็แวะมาคอมเมนต์ได้นะคะ พี่น้องๆหลายคนบอกว่าออกกำลังกายกับกิ๊กมานานแล้วเพิ่งมาคอมเมนต์ครั้งแรกก็มีขอบคุณมากแล้วแบบโหคอมเมนต์ ความประทับใจแล้วก็ให้กำลังใจกัน ยาวเลยแต่กิ๊กอ่านนะอ่านจบนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เย้ ยืดกล้ามเนื้อกันนะคะมาแขนไหล่ก่อนเลยนะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วหายใจออกยาวๆนะกิ๊กนับ1 ถึง 5ค่ะ 1 2 3 4และ5มาสลับฝั่งนี้ค่ะใจเต้นตึกตักเลย <laughs> 1 2 3 4และ5ยืดคอหน่อยนะคะมือจับเอวแล้วก็หันไปด้านข้าง ใช่1 2 3 4 และ 5 หันมาฝั่งนี้บ้างค่ะ 1 2 3 4 และ 5 เอามือนะคะจับหูฝั่งนี้แล้วผลักมาเบาๆค่ะ 1 2 3 4 และ 5 มาสลับฝั่งนี้บ้าง 1 2 3 4 และ 5 ยืดหลังกันหน่อยทำแขนเป็นรูปตัว Y ค่ะแล้วผลักไปข้างหลังเบาๆแบบนี้นะคะขอ 6 ครั้งค่ะไป 1 2 3 4 5 และ 6ยืดเอวข้างกันหน่อยแบบนี้นะคะไป 1 2 3 4 และ 5 ฝั่งนี้บ้างค่ะ 1 2 3 4 และ 5 มาทีนี้ยืดขากันบ้างค่ะเอามือแตะที่เท้าฝั่งนี้นะคะไม่ถึงไม่เป็นไรยืดเท่าที่ไหวค่ะไหวแค่ไหนแค่นั้นนะอีกมือนึงชูขึ้นไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่อยๆขึ้นมาตึงสุดๆเลยเนาะมาฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวครบแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้วเย้ เก่งมากค่ะ